สวัสดีค่ะ อาจารย์แขกคเนทิพย์นะคะ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมว่าแนวทางชีวิตของเราจะเจอเหตุการณ์อะไรและจะได้เอาไปปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันนะคะ คนเกิดวันเสาร์จะบอกว่า ให้ระวังในเรื่องของความรับผิดชอบที่มันเกินตัว บางครั้งเรารับขันอาสาจนเกินตัวมากเกินไปแล้วเอาเก็บมาเครียดเอง นึกออกปะคนนั้นเอาอันนี้มาให้เราก็ทำ คนนั้นเอานี่มาให้เราก็ทำ คนนั้นเอานี่มาให้เราก็ทำ รับงานมาจนตัวเราอะไม่ได้พักเลยนะคะ ที่สำคัญคนเกิดวันเสาร์ก็ต้องเป็นคนช่วงนี้น่าจะเป็นคนเหมือนสองบุคลิก บุคลิกแรกเป็นคนที่นิ่งสุขุม มีความรู้ความสามารถ อีกบุคลิกหนึ่งคือเป็นคนที่แบบ เวลาทำอะไรอ่ะย้ำคิดย้ำทำแล้วก็เวลาโกรธช่วงนี้เนาะโกรธง่ายมากอารมณ์ขึ้นง่ายมากสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องจะอยากจะบอกว่ามีคนเข้ามาให้เราช่วยเหลือมากมายนะคะ ที่สำคัญนะอาจารย์จะบอกงี้เนาะคนเกิดวันเสาร์ถ้าเราช่วยเขาด้วยความเต็มใจอนาคตข้างหน้าเขาจะมาตอบแทนเราแน่นอนนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าไอสิ่งที่เราช่วยไปไอสิ่งที่เราแนะนำเขาไปอ่ะเขาจะลืมเราหรือเปล่าอาจารย์จะบอกเลยว่าไม่ลืมแน่นอนอนาคตถ้าเขาดีขึ้นเขาจะกลับมาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเรา แต่คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ ต้องระวังนิดนึงนะ เหมือนที่อาจารย์บอกว่ารับงานเข้ามาเยอะเกินจนไม่มีเวลาพักผ่อน จะทำให้เราอ่ะเครียดกังวลอึดอัด แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนกับทำงานไปแล้วฉันจะทันไหมฉันจะทันไหมฉันจะทันไหมฉันจะมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาที่สำคัญในเรื่องของการเงินคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ งานเยอะจริงแต่ไม่โดดเด่นเรื่องเงินต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะเราช่วยเขาเขาลำบากมาเราช่วยเขามันจะเป็นแบบนี้มากกว่าในเรื่องของการเงินอาจารย์มองว่ามันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของเรามากกว่าที่จะให้คนอื่นเข้ามาช่วยเรา คนเกิดวันเสาร์เห็นแบบนี้ภาระเยอะมากนะคะ เพราะว่าชอบช่วยคนอื่นนี่แหละนะคะ ในเรื่องของสุขภาพต้องให้ระวังการเป็นไมเกรนเนาะแล้วก็การปวดตั้งแต่หัวลงมาจนถึงไหล่เนี่ยนะคะระวังมันจะมันจะเป็นแบบ รักษายากนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกระบบภายในพวกปอดหรือตับเนี่ยของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงชะตานะคะ อาจารย์อยากให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ไปร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมบวชพระหรือสร้างพระประธานนะคะ วัดไหนที่เป็นวัดป่าที่เขากำลังสร้างพระประธานที่แบบกันดารอย่างเงี้ย เราก็ไปร่วมบุญนะคะ เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาของตัวเราเองนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ